วันนี้เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของภาคกลางนะคะ ที่ 4,233 ว้าไข่เจียวร้อนๆ อร่อยอร่อย บนผาสูงสูง
อีกเหมือนเดิม หนูเป็นบาร์บี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ หนูเป็นบาร์บี้
ใช่
ว้า
เราเล่นละครกัน
เราเล่นละครกัน
น้องตะวันปั่นยิ้ม
ดีค่ะน้องตะวัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องตะวันจะไปเที่ยวไหนคะ
ภูเขาใหญ่
วันนี้น้องตะวันจะไปนอนภูเขาใหญ่
2 วัน
2 วัน 2 คืน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถึงภูเขาใหญ่เลยนะคะ
ถึงภูเขาใหญ่แล
ใช
้ว
่
ว้าว ตอนนี้ตะวันมาถึงสถานที่กางเต็นท์แล้วนะคะ
ใช่เราก็ยัง
กำลังเลือกที่กางเต็นท์อยู่นะคะ
พ่อ เอามันมาหาเรา
อุ้ยมีตัวหนึ่งเดินมาหาตะวันแล้วค่ะ เดินมาแล้ว ว้าว
มีเบบี2 ตัวอีกตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ
มีเบบี4
้
ตัว
มีเบบีหลายตัวเลย
ไปหาพ่อกันเลย
อ่ะไปกางเต็นท์แล้วเหรอ
ใช่
วันนี้น้องตะวัน
ไปช่วยพ่อ
นี่น้องกวางกำลังกินหญ้าอร่อยเลยค่ะ ป่าเขาใหญ่นะคะ วันนี้น้องตะวันจะอยู่ที่นี่2 วัน 2 คืน อาหารเย็นของตะวันวันนี้ก็คือ
มาม่า
มาม่าแสนอร่อยนะคะ ของพี่มิวก็จะเป็น
มาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลีเผ็ดจี๊ดจ๊าด ของแม่ก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
เผ็ดเผ็ด
ของน้องตะวันก็จะเป็น
ของน้องตะวัน ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ที่ไม่เผ็ด
ค่ะ เช้าวันใหม่ น้องตะวันตื่นหรือยัง แตงแรงแรงแรง น้องตะวันยังไม่ตื่นนะคะ ตอนเช้าที่เขาใหญ่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อาหารเช้าของน้องตะวันมีอะไรบ้างคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกขนมปังแล้วก็โอวัลตินร้อนๆนะคะ
โอวัลตินเย็น
โอวัลตินเย็น เสร็จแล้วน้องตะวันจะพาไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ขนมปัง ย่างฝีมือแม่จ๋าเองนะคะ อร่อยเลยค่ะ
โอวัลติน
เอ้ย
หนูเป็นบาร์บี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ หนูเป็นบาร์บี้ ว้า
เราเล่นละครกัน
ว เราเล่นละครกัน บาร์บี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ชมวิว
ชมวิวอยู่เนาะ
แต่ดาดี้กำลังทำอันนี้อยู่
Daddy กำลังกางผ้าเต็นท์อยู่ค่ะ
ใช่ เราก็จะมีฝน
ขอดูบ้าน บาร์บี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะดีค่ะ
บ้านว้าว
แล้วก็จะมี สาบ
น่านอนจังเลย
แล้วก็จะมี โทรศัพท์
กำลังจะผูก ค่ะ
แล้วก็ขวดนม
ค่ะ
ตุ๊กตาจีจี้ด้วย
เหรอ น่าสนุกจังเลยอะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ
ค่ะ
ข้างนอกก็จะมีเปลของเราด้วย เดี๋ยวบาร์บี้ขอ
อ้าว
บาร์บี้ขอปิดประตูกันนะคะ
<laughs> ค่ะ บาร์บี้กำลังจะปิดบ้านนะคะ
เพราะว่าฝนตกนะคะเราไปชมวิวข้างนอกค่ะ ที่เดิม
ว้าว มีเปลด้วย มีเปลเล็กกับเปลใหญ่
ยัง
น้องตะวันก็จะไปนอนเปล เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่บ้านเรา
โอเค
ตอนนี้น้องตะวันมากิน มาม่าที่ไหนคะ
ที่ร้านไข่เจียว
ร้านไข่เจียวห้อยขาจุดสูงสุดของเขาใหญ่นะคะ
แต่เดี๋ยวเราไปมาเส้นยืด
มาม่าเส้นยืด
มาม่าเส้นยืด
ชมวิวไปด้วยนะคะ เติมพลังกับมาม่าเส้นยืดไปด้วย
ตะวันก็นั่งข้างบนเลยก็ได้นั่งขัดสมาธิเลย
มาม่าอร่อยที่สุดเลยค่ะ
นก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 อะไรเนี่ย
ชมวิวนะคะ ที่นั่งก็จะเป็นห้อยๆขานะคะ ห้อยไม่ดีก็จะตะลุงตุงตุงลงไปนะคะ
นู่นแหละถึงก้นเหวนู่นแหละ <laughs> ถ้าดึงกิ่งไม้ไม่อยู่
<laughs> น้องตะวันกินมาม่าห้อยขา <laughs> หา ไข่เจียวแสนอร่อยมาแล้ว
ให้แม่ไป มะเขือเทศกับ
ว้าบไข่เจียวร้อนๆ อร่อยอร่อย บนผาสูงสูง
อีกเหมือนเดิม
ไข่เจียวก็อร่อยมาม่าก็อร่อยนะคะ เห็นไหมน้องตะวันมีนกอะไรน่ะ
นกกระจอกเทศหรือเปล่า
เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นนกไหม ตรงนู้นน่ะ ค่ะ อันนี้เป็นจุดสูงสุดนะคะ เป็นผาตอมใจ
อันนี้เรามาชมวิว
น้องตะวัน ขึ้นมาตรงจุดชมวิวผาตอมใจนะคะ
ใช่ค่ะนี้เขาบอกว่าข้างบนคือชมวิว
ชมวิว
เฮ้ยเดี๋ยวไปเราไปดูกัน
โอ้โหโหโหระวังนะ ระวังนะ
เสียว
น้องตะวันกำลังลงแบบ เสียวๆอยู่นะคะ ก็จะมีพี่มิวคอยระวังภัยให้อยู่ข้างหลัง ป๊าบ <laughs> อีกทีหนึ่งนะคะ ป๊าบ <laughs> นี้สัตว์ป่านะคะ ที่จะพบตามเส้นทาง เขาเขียวที่เราเดินเข้ามา
เราเจอ
นี่เป็นนกกาหัง นี่เป็นนกเงือก
เจอนี้
ไหนไหน
อันหนูเจอนี้ที่เราไปเจอ
เมื่อคืนที่เราไปเจอเนาะ
ใช่
เจอเม่นนะ
อันนี้ใช่ไหมนกเงือกใช่ไหม
ถ้าพ่อบ้านเมื่อคืนนี้เราไปเจอแม่น วิกวาง
แล้วก็ไปเจอกวางด้วย
ใช่กับเมน
เม้น โอ้รถจักรยานสวยมากเลยค่ะ น้องตะวันมา
เฮ้ยมาเจอป้ายเลย
เจอป้ายจุดชมวิวผาตอมใจนะคะ น้องตะวันวันนี้เดินทางมาถึง จุดสูงสุด ของภาคกลางนะคะ ที่ 4,233 FT